นะคะ ส่งเข้าประกวดโดย ท่านภูลสวัสดิ์อินทมาศนะคะสอบตหมู่ 9ค่ะ
ครับผมสาวงามตัวแทนจากบ้านหนองน้ำขุ่นใต้หมู่ที่ 9นะครับผมส่งเข้าประกวดครับ
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 4 น้องเพียว นางสาวสิริวิมล คุณสิงห์ อายุ 15 ปี เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนไตรมิตรพัฒนาศึกษา สอบต.ภูลสวัสดิ์อินทมาศ บ้านหนองน้ำขุ่นใต้หมู่ 9 ขอบคุณค่ะ
ครับสาวงามหมายเลข 4นะครับนางสาวสิริวิมลคุณสิงห์ครับชื่อเล่นน้องเพียวนะครับสัดส่วน 32 26 39 ส่งเข้าประกวดโดย พี่น้องชาวบ้าน หนองน้ำขุ่นใต้หมู่ที่ 9 ครับ โดยท่านสปต.ภูลสวัสดิ์อินทมาศนะครับผม ครับตามด้วยสาวงามหมายเลข 5 ครับ
สาวงามหมายเลข 5 นะคะ นางสาวธัญพรเจริญสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องอ้ำนะคะ อายุ 18 ปี น้ำหนัก 38 กิโลกรัมนะคะ ส่วนสูง 156 เซนติเมตรนะคะ สัดส่วน 32 23 36 นะคะ กำลังศึกษาอยู่ที่คณะวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่ 1 นะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ท่านจำลองศรีนินนะคะสอบตหมู่ 4 ส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับผมตัวแทนจากบ้านห้วยแคนหมู่ที่ 4 นะครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลข 5 นางสาวธัญพรเจริญสุข น้องอ้ำ อายุ 18 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่คณะวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ สาขาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยขอนแก่น บ้านห้วยแคนหมู่ที่ 4 ส่งเข้าประกวดค่ะ ในมือนี้น้องอ้ำก็อยากขอแรงเชียร์แรงใจ จากชาวอำเภอโนนศิลาชาวตำบลบานหัน เป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องอ่ำในค่ำคืนนี้แน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
กับสาวงามหมายเลข5นะครับผม นางสาวธัญพรเจริญสุขชื่อเล่นน้องอ้ำสัดส่วน 32 23 36 บ้านห้วยแคนหมู่ที่ 4 ส่งเข้าประกวดครับ ตามด้วยสาวงามหมายเลข 6 ครับ
สาวงามหมายเลข6นะคะ นางสาวทิพวรรณสิงห์ป้องนะคะ ชื่อเล่นน้องแป้งนะคะ อายุ 17 ปีนะคะ น้ำหนัก 50 กิโลกรัม ส่วนสูง 167 เซนติเมตร สัดส่วน 32 25 36 นะคะกำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 5 โรงเรียนโนนศิลาวิทยาคมค่ะ โรงเรียนบ้านหนองไฮหมู่ 11 ส่งเข้าประกวดค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน และสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลข 6 นางสาวทิพวรรณสิงห์ป้อง ชื่อเล่นชื่อน้องแป้ง ปัจจุบันอายุ 17 ปีค่ะ จังไหนจังไหนซอยเป็นกำลังเชียร์แรงใจให้กับน้องแป้งให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสาวงามหมายเลข 6 ครับ นางสาวทิพวรรณสิงห์ป้อง ชื่อเล่นน้องแป้ง สัดส่วน 32 25 36 บ้านหนองไฮหมู่ที่ 11 ส่งเข้าประกวดครับ ครับตามด้วยสาวงามหมายเลข 7 ครับ
สาวงามหมายเลข 7 นะคะ นางสาวณัฐนิชาเขียนคำศรีนะคะ ชื่อเล่นน้องมิ้นนะคะ อายุ 16 ปี น้ำหนัก 55 กิโลกรัม ส่วนสูง 166 เซนติเมตรนะคะ สัดส่วน 34 28 35 นะคะกำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 4 โรงเรียนบ้านไผ่พิทยาคมนะคะท่านแสงชาตะสอบตหมู่ 5 ส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอมาลัยให้เต็มแขน ขอคะแนนให้เต็มร้อย อีหล่าน้อยผู้นี้สิบ่ลืมบ่ลืม สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 7 น้องมิ้น นางสาวณัฐนิชาเขียนคำศรี อายุ 16 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านไผ่พิทยาคม ส่งเข้าประกวดโดย โรงเรียนบ้านวังยาวสามัคคี และบ้านวังยาว นำโดย สอบต.แสงชาตะ จั่งใดจั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องมิ้นแหน่เด้อจ้า
ครับผมสาวงามหมายเลข7ครับนางสาวณัฐนิชาเขียดคำศรี ชื่อเล่นน้องมิ้น สัดส่วน 34 28 35 ท่านสบตแสงชะตะ